มาดู รถแห่จากค่าย ชอช้างนะครับมิวสิกชัยภูมินะครับ จะเป็นสเปคที่ใช้นะครับ แบบนี้ทุกทุกทุกขั้นไหมครับหรือแล้วแต่สเปคสั่ง
แล้วแต่สเปคสั่งครับแต่ส่วนมากเขาก็จะสั่งแบบนี้
คือมัน อ๋อส่วนมากคืออ่ายี่สิบเอ็ดนิ้วไว้เจ็ด
นี่นะครับ เจ็ดจุดสอง
เจ็ดฮะเจ็ดเจ็ดกว่าอีก
ครับเจ็ดกว่า
เจ็ดจุดสองนิ้วนะครับ
เจ็ดจุดสอง
โอ้ยครับแต่ว่านี่ผมว่านี่มันก็เกือบ เครื่อง เครื่องไม่เล็กนะครับ บ่ธรรมดาใหญ่แฮง อ่าสี่ดอกที่ที่เห็นนี่ครับยืนเรียงกันเนี่ยสี่ดอกนี่มีมีอยู่ประมาณเครื่องแสนนะครับ ยังบ่มีครับหรือว่าเกินอยู่นะครับดอกนี้ บ่รวมตู้นะครับ คือไว้เจ็ดนี่มันเป็น รุ่นใหม่ล่าสุด ของค่าย ไว้เจ็ดนิ้ว มันใหญ่มากครับ แม่เหล็ก จากมิลนี่ โอ้ยแม่เหล็กไม่สิหาสิบมิลมันนี่หกสิบมิล สองก้อนครับแม่เหล็กสองก้อน ห้าสิบมิลหกสิบ ประมาณห้าสิบมิลครับ ใหญ่แฮง โอ้โห สุดสุดจัดจากค่ายเอกตี ค่ายชอช้าง มิวสิกครับชัยภูมิ ของดีเมืองชัยภูมิอีกค่ายนะครับ ใหญ่ๆ เบิ่มเบิ่ม สุดๆ ตัวนี้ใส่ดอกหนาครับแต่ว่าตัวนี้ใส่ดอกหลัง ตู้ความ โอเคครับนี่แหละครับคือไว้ ที่ใช้ครับ กำลังติด สาย สอดกับสายเลย อ๋อ นี่ครับหูหูสายครับใส่นิดเดียว มันจะไม่ฟิวครับ <laughs> จะไม่ซิโบไซสเปคคอนนะครับมันจะหลวมเพราะว่ามันแห้งครับ ต่อตรงเลย ยิงเข้านี่ครับ นี่เลย ออนซ่อนครับดอกไวเจ็ดใหญ่แห้ง อ้าวสายฟ้าครับไฟฟ้า ต่อหลัง เป๊ะๆเลย โอ้ไม่เสื่อมเล็กได้ครับแน่นอนดี ไม่เสื่อมเล็กได้ <laughs> อ่ะ เออ กำลังยิงน็อตครับ บ้านต่อเลย ติดกาวเราไปละแกมันแกไงป่ะครับ
เที่ยวได้อยู่ยังไง
โอ้ฟ้าทั้งขางมันเนาะมันมันหลง ตอกเว้ย
เนี่ยครับ
อืมไฮดรอลิกครับสายไฮดรอลิกครับเปิดข้าง โอ้ขึ้นหลาย
ผมก็ล็อกได้เลย ล็อกว่าได้ มีตู้
เรียบร้อย
ต้องพา
แข็งปุ๊บ ฝาหลังนี่แบบบดามนะครับนี่
ครับ
อืมกำลังต่อสายที่นี้ โอเค จบไปแล้วครับส่วนดอกฝั่งนี้ โอ้ยสายลำโพงกับสายเงินครับแท้เทเทสองจุดห้านี่ สายเบอร์ สองจุดห้า นะครับนี่ ยาวยาวตัดสั้นต่อไม่พอซื้อใหม่